สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนนะคะสำหรับใน episode นี้เดวหวานพาเพื่อนๆไปที่นวนิยายต้นฉบับนะคะของเรื่องไอเนี่ยนะคะหน่วยพิทักษ์จตุรทิศนะคะหรือว่า goeast นั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเท่าที่หวานอ่านแบบรวดเร็วนะคะอ่านแบบรัวๆเนี่ยหวานว่าส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปที่ประสบการณ์ชีวิตของอาซูนะคะเป็นหลักของปมปมหลักๆเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วพอไปจนสุดท้ายเรื่องนั้นนะคะอาซูนั้นก็คือแบบแบบเป็น ราชราชธิดานะคะขององค์อดีตจักรพรรดิกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าก็เป็น จักรพรรดิต่างแคว้นอะไรประมาณนี้ <laughs> ส่วนทางด้านพระเอกของพวกเรานะคะแซ่หยวนนั่นก็คือเป็นลูกของท่านทูตที่ถูกส่งไปนะคะท่านทูตหยวนซึ่งถูกส่งไปรับหน้าที่เป็นทูตนะคะอยู่ที่ต่างแคว้นนั่นเองค่ะแล้วก็ต่อมาก็เราเห็นแค่ฉากในละครที่ตอนนี้โผล่มาก็คือฉากโดนไล่ล่านะคะแล้วก็มีลูกธนูโอ้ยิงออกไปเต็มไปหมดซึ่งก็แน่นอนว่าท่านแม่นั้นจะต้องตายก่อนนะคะเพราะว่าโดนลูกธนูเสียบเข้าไปที่หลังก่อนแล้วก็จะมีเด็กคนหนึ่งด้วยนะคะแต่ตอนนี้ยังมองไม่ชัดในตอนนั้นว่าเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายกันแน่นะคะแต่ที่แน่ๆก็คือหยวนโม่นั้นถูกเลี้ยงดูมาแบบเป็นเด็กกำพร้าเออแล้วก็แซ่หยวนอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นพวกเราก็จะมองไปว่าหยวนโม่จะต้องเป็นทายาทของท่านทูตหยวนนี่แน่ๆเลยนะคะทีนี้ต่อมาเนี่ยคือตัวละครที่สำคัญมากๆเลยนะคะในละครก็ต้องมาแน่นอนนั่นก็คือคังอิ่นไห่นั่นเองคังอิ่นไห่นั้นเป็นชาวต่างแคว้นนะคะก็เดินทางมาถึงฉางเล่อในฐานะของการเป็นทูตนั่นเองค่ะพอเขามาแล้วนะคะก็ยิ่งทำให้บทละครมันต้องมีความน่าตื่นตาตื่นใจต้องทำให้ทุกคนมีความตกใจ แต่ว่ามันเป็นแนวของ feel ของ comedy นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ตกใจมากมายอะไรค่ะเขามาถึงเนาะก็มีการแบบมีเรื่องกันเลยนะคะที่ประตูเมืองเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นเรื่องราวที่ตัวเขาเองอ่ะอย่างคังอินไห่นั้นนะคะก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกแล้วกันนะคะเป็นไม่ไม่ใช่หมายถึงเป็นปีศาจสุนัขจิ้งจอกแต่หมายความว่าความคิดความเจ้าเล่ห์อะไรแบบนี้นะคะก็เป็น ก็เป็นแบบเรียกได้ว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกกันเลยทีเดียวเจ้าเล่ห์มากๆนะคะก็ทำให้ทางด้านของขุนนางนะคะจากหงลู่ซึ่งเป็นตัวแทนของต้ายงอะค่ะจากแคว้นต้ายงนะคะซึ่งเป็นแคว้นพระเอกของพวกเราเนี่ยดูแย่เลยทันทีนะคะคือโจมตีทันทีแบบตำหนิตำหนิโน่นนี่นะคะแล้วก็ผู้ติดตามทั้งหมดของเขาก็สวมเสื้อผ้าไว้ทุกข์ในตอนแบบเดินเข้าเมืองเข้ามาด้วยนะคะนอกจากนี้ยังขอให้ทุกคนที่มาทักทายเขาเนี่ยสวมเสื้อผ้าไว้ทุกข์ด้วยมิเช่นนั้นแล้วจะถือว่าเป็นการทำลายมิตรภาพระหว่างสองประเทศสองแคว้นนั่นเองนะคะถือว่าเป็นการกระทำของคังอินไห่ที่มีความอุกอาจมากๆเลยนะคะต่อมาเมื่ออันเซาชิงนะคะก็ ก็คือไม่ได้ปฏิเสธคำขอเห็นด้วยค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ของทางต้ายงนะคะของแคว้นต้ายงของพวกเราก็ต้องจัดการทำด้วยก็คือใส่ชุดไว้ทุกข์อะไรเนี่ยเพื่อให้แบบชาวเหยียนเลอนั้นได้แบบเห็นถึงความเห็นถึงความมีน้ำน้ำจิตน้ำใจของชาวต้ายงที่ก็ไม่ได้ละทิ้งละเฉยต่อความโศกเศร้าของทางทางแคว้นเหยียนเลออีกทีหนึ่งนะคะณจุดนี้นะคะไม่ได้มีแค่ทูตจากเหยียนเลอมาเท่านั้นยังมีทูตจากต่างประเทศมาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยซึ่งณจุดนี้ก็คือเข้าในพล็อตเรื่องหลักเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่านะคะด้วยเหตุการณ์ที่เกิดความขัดแย้งแบบนี้กันไกลๆนะคะก็ถูกคลี่คลายไปได้โดยหยวนโม่พระเอกของพวกเราซึ่งปรากฏตัวได้ทันเวลาแล้วก็แก้ไขเรื่องนี้ได้นะคะแต่ว่าไอ้เจ้าจิ้งจอกเฒ่าตัวนี้นะคะก็ยังคงไม่หยุดอยู่เท่านี้ค่ะต่อมาก็ยังไปยุยงนะคะให้ทางหลงเกินนั้นฆ่าหงเย่อีกด้วยนะคะหลังจากที่ผ่านแผนการมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แผนการแผนแรกที่แบบให้ให้เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการเอ่อหมิ่นเกียรติของต้ายงเนี่ยให้ต้ายงนั้นต้องสวมใส่แบบชุดไอชุดขาวไว้ทุกอะไรด้วยกับชาวเหยียนเลอร์เนี่ยนะคะซึ่งในจุดนั้นหยวนโม่จัดการไปหมดแล้วทีนี้แผนสองของไอ้จิ้งจอกเฒ่าก็คือยุยงให้หลงเกอฆ่าหงเย่นั่นเองนะคะซึ่งทำให้ตัวของหลงเกอเป็นใครหลงเกอมาจากมาจากทางเหยียนเลอร์ค่ะแต่ว่าเขาถูกนำตัวกลับไปที่เหยียนเลอร์เพื่อไปสอบสวนนะคะแล้วก็ทางด้านของหงเย่เองก็แบบหงเย่นั้นได้แบบไปสังหารนะคะคนของเหยียนเลอร์อีกทีหนึ่งก็ทำให้ถูกนำตัวกลับไปที่เหยียนเลอร์ด้วยเพื่อการสอบสวนนั่นเองวาทกรรมของของตัวละครตัวนี้ทั้งภายในและภายนอกนะคะก็ถูกต่อต้านโดยทางเหล่าวี่แล้วก็คนอื่นๆอีกด้วยค่ะแต่ทีนี้ทางด้านคังอินไห่นั้นก็พอเอ๊ะยังยุยงให้พวกมันฆ่ากันแบบเห็นชัดๆไม่ได้ก็เลยล่อลวงเอ่อทางด้านของหลงเกอเอ่อหลงเกอไปที่คุกเพื่อให้ไปฆ่าไอ้หงเย่เองเลยนะคะจะจะว่าชีวิตนี้จะไม่ให้ไปถึงเหยียนเลอนั่นเองค่ะ ก็พอณจุดนี้นะคะเอาล่ะเรื่องราวมันจะเกิดต่อไปต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความน่าสังเกตถึงความจริงสามประการที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยทั้งสองอย่างนี้ซึ่งเป็นแผนของทางด้านของคังอินไห่ว่าทำไมเขาจะต้องทำแบบนี้นะคะนั่นก็คือว่าเขานั้นนะคะประการแรกก็คือเป็นเรื่องราวของการสมรู้ร่วมร่วมคิดกันเพื่อจะให้ทางหลงเป่ยนะคะได้เข้าร่วมการสอบค่ะที่จัดขึ้นประจำทุกๆห้าปีในครั้งนี้แหละนะคะแล้วก็ เออไม่นานที่ทางด้านของหลงเป่ยมาถึงหลงเป่ยหน้ามาถึงฉางเล่อภารกิจของคังอินไห่นั้นก็เริ่มต้นขึ้นทันทีนะคะ แม้ว่าเขานั้นจะไม่สามารถคาดการณ์ถึงการตายนะคะได้ของของไอ้หลงเป่ยหน้าเนี่ยได้แต่ว่าเขาก็รู้ว่าลูกชายนะคะของอี้หูของของอี้หูนั้นคุ้นเคยกับการกับการแบบทำคือคุ้นเคยกับการสร้างปัญหาเอาง่ายๆค่ะ มันก็มีคุณชายบางตระกูลที่พร้อม <laughs> ที่พร้อมจะแบบตกลงไปในหลุมพรางของคนอื่นเนาะแบบโดนอะไรล่อนิดนึงก็เกิดทำให้เกิดความรุนแรงขึ้นนะคะ แต่ทีนี้พอมันเกิดคดีการตายการเสียชีวิตขึ้นในเมืองฉางเล่อเนี่ยกลุ่มของพระเอกของพวกเราก็ต้องสืบเรื่องนี้นะคะ แล้วก็มีจิ๊กซองไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับม้าศึก แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับใบชานะคะ ก็เอามาเรียงเป็นจิ๊กซองกันได้ค่ะ ทางด้านของหลงเป่ยหน้านะคะ ตายแน่นอนนะคะ ทีนี้พอเขาตายแล้วเนี่ยเขาก็คือตายไปโดยที่เขาก็ตกเป็นเหยื่ออีกทีนึงเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเป็นลูกของของคนใหญ่คนโตไง เขาก็เลยถูกตกเป็นเป้านั่นเองนะคะ คือด้วยฐานะของเขาเนี่ยนะคะ มันก็มีผลกับการที่จะสามารถแบบเป็นผู้สืบทอดคนต่อไปของทางเผ่าอื่น อย่างเช่นที่เขาเรียกกันว่าเย่หู โอ้ยในเรื่องนี้มีหลายเผ่าพันธุ์มากเลย มีหลายประเทศมากเลยนะคะ ซึ่งทางด้านของเย่หูก็ควบคุมราชวงศ์เอาไว้อะไรประมาณนี้มันก็เลยต้องมีมีการจัดการอะจัดการกับคนที่ หลงเข้ามาเป็นหมากนะคะ ก็คืออย่างหลงเป่ยหน้าเนี่ยเป็นคนที่แบบเป็นคุณชายที่ไม่ค่อยจะมี ไม่ค่อยจะมีความฉลาดเท่าไหร่ก็โดนกำจัดไปก่อนนะคะ เหมือนตีตีวัวกระทบแคร่อะไรประมาณนี้ต้องการจะทำให้ส่งสัญญาณถึงท่านพ่อของหลงเป่ยหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยต้องตายอย่างแน่นอนเลยละค่ะ ต่อมานะคะทางด้านของคังอินไห่นั้นนะคะ เราเห็นชัดเลยว่าโอ้เลวขนาดนี้แล้วก็มาจากต่างแคว้นที่เป็นแคว้นที่พ่อแม่ของหยวนโม่ค่ะ เคยไปอยู่เนาะเคยเคยไปเขาเรียกว่าอะไรเดินทางไปเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีด้วยนะคะ ก็เป็นแคว้นของคังอินไห่ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วทีนี้ทางด้านของพ่อแม่ของหยวนโม่นั้นก็ไปหายตัวอีกนะคะ ในบริเวณแบบทะเลทรายนะ ณ จุดที่มันอยู่ในเขตที่เป็นข้างในของแคว้นอื่นอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ ทั้งคู่นั้นที่เราเห็นในละครจะเห็นแค่ฉากขี่ม้าวิ่งหนีอย่างดุเดือดกันเลยนะคะ แล้วก็มีชายชุดดำไล่ตามพวกเขาอยู่ไม่ไกลมาก แต่ว่ามีศัตรูเป็นจำนวนมากเลยนะคะ แล้วก็ท่านแม่ของหยวนโม่เองก็โดนโจมตีนะคะ ด้วยลูกธนู ทำไมเรารู้ว่าเป็นท่านพ่อท่านแม่ของหยวนโม่ เพราะว่าท่านทูตเขาใช้แซ่หยวนไงเพื่อนๆก็ง่ายๆอยู่นะคะ แล้วก็มีการพูดถึงด้วยในส่วนของท่านท่านหัวหน้าอุ้ยอะค่ะ ท่านหัวหน้าอุ๋ยนะคะ ก็ได้พูดถึง หยวนโม่ด้วยบอกว่าเออเจ้าอ่ะคือคือเขานั้นนะคะแบบแบบเป็นเพื่อนรักกับทางพ่อพ่อของหยวนโม่ก็เลยอยากจะให้หลานชายคนนี้นี่มีอนาคตที่ดีอะไรประมาณนี้นะคะแต่ทีนี้ทางด้านของท่านพ่อของหยวนโม่ในตอนนั้นนะคะชื่อก็คือเป็นชื่อเดิมนี่แหละก็คือหยวนฮั่นจิงค่ะหยวนฮั่นจิงนั้นพอรู้ว่าเมียแบบโดนยิงแล้วก็แบบกิ้งตัวตกลงมาจากม้าเนาะเขาก็ไม่สามารถที่จะละทิ้งภรรยาของเขาได้นะคะดังนั้นเขาก็เลยมัดเด็กเนาะเป็นเด็กเหมือนกับห่อผ้าน่ะมัดไว้ที่กับม้าผูกติดไว้เลยนะคะแล้วก็แบบตัวเขาเองก็อยู่ต่อสู้นะคะขับไล่ผู้ไล่ตามแต่ว่าม้าตัวนั้นก็แบบพาเด็กไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วในที่สุดนะคะท่านพ่อท่านแม่ของหยวนโม่ก็เสียชีวิตทั้งคู่เลยนะคะด้วยลูกศรที่ด้วยลูกธนูที่ยิงมาโอ้ยเศร้ามากเลยเนาะณจุดนี้นะคะหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วนะคะเนี่ยคังเจ้าคังอินไห่พอเข้ามาที่นี่แล้วเนี่ยก็ยังได้มาเจอกับผู้คนในในหน่วยของซือฟังนะคะแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าแต่ก่อนนั้นทูตนะคะของทางซือฟังก็คือหยวนฮั่นจิงนั่นเองแล้วก็ภรรยาของเขานะคะตอนนี้ก็คือในในเมืองจีนในเมืองฉางเล่อเนี่ยก็คือแบบเออยังหายตัวไปอยู่นะนะแล้วก็แบบเขานั้นเสียชีวิตไปจริงๆแล้วไอ้ตัวที่รู้ว่าเสียชีวิตคือคังวินไห่เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมบอกทางด้านขุนนางหรือว่าผู้คนที่อยู่ในในหน่วยของซือฟังว่าหวนฮั่นจิงกับภรรยานั้นนะคะได้เสียชีวิตไปแล้วแต่เพียงแค่แบบเออยังไงดีในในตอนนี้คือทางด้านของคนในซือฟังนั้นเชื่อแค่ว่าพวกเขาหายตัวไปเท่านั้นเองนะคะทีนี้ค่ะในจุดนี้ก็เป็นจุดที่ปมที่น่าสงสัยใช่ไหมล่ะคะแต่จริงๆแล้วนะคะจุดที่มันเกิดขึ้นซับซ้อนกว่านั้นก็คือว่าประสบการณ์ชีวิตของอาซูค่ะอาซูนั้นก็คาดว่าจะเป็นเด็กที่อยู่ในห่อผ้าซึ่งโดนท่านพ่อท่านแม่ของเอ้ยซึ่งโดนท่านพ่อของพระเอกนั้นช่วยชีวิตเอาไว้โดยการผูกไว้กับม้านั่นแหละแล้วก็ให้ไปอ่ะนะคะนี้ก็คือว่าเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วนะคะทางด้านของหลงทู่ฉีค่ะได้ก่อรัฐประหารแล้วก็ขับไล่จักรพรรดิของแคว้นเหยียนเลอซึ่งครองราชย์ในขณะนั้นนะคะทำให้ทางด้านของท่านท่านหยวนนะคะหยวนฮั่นจิงซึ่งเป็นท่านพ่อของพระเอกตอนนั้นไปเป็นทูตอยู่ที่นั่นค่ะก็เลยได้มีโอกาสนะคะอยู่อยู่ในสถานการณ์ที่เกิดการก่อรัฐประหารของเจ้าหลงทู่ฉีเนี่ยแหละนะคะก็เลยได้ช่วยทารกน้อยนะคะก็ก็คือองค์หญิงนะคะทายาทของจักรพรรดิของเหยียนเลอนั่นเองนะคะแล้วไอ้เจ้าคังวินไห่ในตอนนั้นเขามีตำแหน่งเป็นอะไรเขามีตำแหน่งเป็นรองผู้ว่าการที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดนะคะของทางหลงถูฉีในตอนนั้นไอ้ไอ้หลงถูฉีคือคนที่ก่อรัฐประหารแล้วก็ขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์ต่อมานะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะประจวบเหมาะเวลากันพอดีเลยมันมีเงื่อนงำอยู่แล้วว่าโอเคสิบเจ็ดปีใช่ไหมมันเท่ากับอายุของอาซูพอดีแล้วก็เท่ากับนะคะช่วงเวลาที่หยวนฮั่นจิงพ่อของพระเอกของพวกเรากับเมียหายตัวไปนะคะคือหายสาบสูญไปนั่นเองค่ะทีนี้ทางด้านของ ตัวละครนะคะหวังคุนอูนั้นก็ได้บอกกับหยวนโม่ว่าพ่อแม่ของเขานั้นไม่ได้หายไปไหนเลยนะแต่ว่าพวกเขาไม่ได้หายไปไหนเลยแล้วก็ไม่ได้เสียชีวิตด้วยแต่ว่าถูกฆาตกรรมนั่นเองค่ะถูกฆ่าตายนะคะก็ไม่ได้ไม่ได้เสียชีวิตตามธรรมชาติอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะตอนนี้เบาะแสทั้งหลายก็กำลังเข้ามาอย่างสุดๆเลยนะคะแต่ว่าในบันทึกเนี่ยก็ยังมีบันทึกแบบไม่ละเอียดนักนะคะคือไอ้หน่วยซือฟังนะคะต่อไปจะมีคนแทบทุกประเภทเลยค่ะเข้ามาอยู่ด้วยแม้กระทั่งสายลับก็มานะคะมาอยู่ในในหน่วยนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าในตอนนี้นะคะยังไม่มีใครสามารถจะกระชากหน้ากากของไอ้เจ้าคังอินไห่ได้ก็แน่นอนมันเพิ่งเริ่มต้นนะคะทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าอาซูนั้นอย่างไรนะคะอาซูนั้นนะคะได้รับการช่วยเหลือแน่นอนค่ะจากพ่อแม่นะคะของพระเอกของพวกเราแล้วก็เป็น พระราชธิดานะคะเป็นองค์หญิงของอดีตจักรพรรดิเหยียนเลอคนก่อนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวตอนจบของนวนิยายเรื่องนี้ happy มากเลยนะคะเพราะว่าทางด้านนางเอกนั้นก็แต่งงานกับหยวนโม่ค่ะแล้วก็เดินทางไปนะคะกลับไปที่แคว้นเหยียนเลอนั่นเองค่ะก็ไปช่วยกันแบบดูแลนะคะดูแลแคว้นโน้นด้วยแล้วก็ที่ต่างแคว้นนี้เขาไม่ได้แบบต้องมาสนใจว่าต้องให้ผู้ชายขึ้นครองราชย์อะไรนะคะสำหรับแคว้นเหยียนเลอนั้นไม่ได้ติดเรื่องของของที่ว่าผู้หญิงจะขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์อะไรแบบนี้ขอแค่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขที่แท้จริงนะคะขององค์อดีตจักรพรรดิองค์ก่อนพวกเขาก็โอเคแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้นะคะจบดี happy มากๆในเวอร์ชันนวนิยายต้นฉบับแล้วก็พระเอกของพวกเรานั้นเป็นถึงเป็นถึงราชบุตรเขยเลยนะคะที่แบบจะแบบเออคือคือเมียน่ะ <laughs> เมียเป็นทายาทของจักรพรรดิองค์ก่อนไงก็ไม่รู้ว่าจะต้องเรียกตำแหน่งอะไรเนาะก็เรียกว่าแบบไปแต่งงานแล้วก็ไปช่วยกันปกครองแคว้นเหยียนเลอเลยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆของพระเอกแล้วก็นางเอกนะคะส่วนคนที่ทำงานอยู่ที่ซือเฟิงก็ยังคงรักษาสัมพันธไมตรีที่ดีกับทางเหยียนเลอนะคะเป็นแคว้นที่แบบต้ายงกับ กับเหยียนเลอนั้นแบบรักกันมากๆเลยนะคะมีความผูกพันกันสุดๆเลยนะคะทีนี้ก็ต้องแบบเอาละก็ต้องรอไปนะคะคือพล็อตเรื่องมันมีเท่านี้จริงๆเพื่อนๆแต่ว่าระหว่างทางที่พวกเขาจะต้องต่อจิ๊กซองแล้วก็มันจะมีคดีที่เกิดขึ้นแล้วมันก็จะสาวไปจนถึงว่าโอเคนางเอกอาซูนั้นเป็นใครนะคะแล้วก็มีการตัดสินใจด้วยว่าเออจะอยู่ที่ไหนจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะซึ่งณจุดนี้เรื่องนี้ก็บอกเลยว่าอืมบอกแล้วว่าถ้าเป็นตามทรงของนิยายนี้ก็คือน่าดูสุดๆเลยแล้วก็จริงๆแล้วเรื่องนี้ก็จบดีแหละในละครเราก็ดูทรงแล้วไม่มีอะไรที่แบบมันจะจบแบบมันจะจบแบบเศร้าได้เลยนะคะอาจจะมีการเล่นดราม่านิดนึงประมาณว่าอุ๊ย อาซูจะต้องเดินทางกลับไปเหยียนเล่อนะ ไปทำแบบไปขึ้นเป็นกษัตริย์หญิงอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็จะต้องจากจากจากหยวนโม่ เพราะว่าคู่นี้เขาจะมีความรักที่ลึกซึ้งมากเลยนะ เพื่อนๆเขาเขารักกันแบบรักแบบจริงใจเลยอะนะคะสำหรับพระเอกนางเอกเรื่องนี้เนาะมันก็เลยมีเรื่องราวของอย่างที่บอกนะคะ <laughs> การที่นางเอกได้ได้มีซีนเยอะๆคู่กับหยวนโม่ซึ่งแสดงโดยคุณฐานเจียนซื่อเนี่ยก็ทำให้มีคนโจมตีคุณโจอี้หรันเยอะว่าโอ้ยแต่แล้วไม่มีนางเอกที่สวยน่ารักกว่านี้เหรออะไรประมาณนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องราวในนิยายละกัน เราอย่าเพิ่งไปดูที่ตัวละครละกันนะคะ เราก็ดูไปเพลินๆค่ะเอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกัน แล้วเราก็ดูเรื่องนี้ขำๆไปด้วยกันนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ